คุณเชื่อไหมว่าเงินเดือน 10,000ถ้วนของคุณเนี่ย ถ้าเอามาลองคำนวณเป็นวงเงินกู้เงินแบบเล่นๆนะ ให้คุณตั้งเงินเดือน 10,000 บาทถ้วนของคุณเอาไว้ ลบด้วยภาระหนี้ต่อเดือน แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการชำระหนี้ที่คุณใฝ่ฝันลงไป ในที่นี้เนี่ยภาระหนี้กำหนดให้คุณที่ 3,000 บาท ส่งแบบ 35 ปีแบบยาวๆเลยเนี่ย คุณจะสามารถกู้เงินได้วงเงินอยู่ที่ 714,000 บาท แล้วก็ส่งคืนนะชำระแต่ละเดือนเดือนละ 4,500 บาท แบบนี้คุณว่าคุณไหวไหม นี่แค่น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวตามมาดูของจริงกันเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลดีเลยนะ ทุกคนชอบสินเชื่อประเภทนี้ทำไมรู้ไหม คือมันได้เป็นเงินสดแล้วก็โอนเข้าบัญชีมาอย่างชิวๆ คุณจะเอาเงินไปใช้อะไรเนี่ยก็ตามอำเภอใจ ใช้เงินเนี่ยนะให้มันสาแก่ใจที่คุณต้องการ แต่ว่าคุณก็ต้องระวังในเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยดอกเบี้ยเขาแรงอยู่ ถ้าคุณจะกู้จริงๆเนี่ยคุณก็กู้มาแต่พอจำเป็น ไม่งั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ไหวเกิดเป็นหนี้เสีย พานเสียระบบไปทั้งชีวิตเลยนะ สินเชื่อส่วนบุคคลที่ขอกู้ง่าย ดอกเบี้ยก็ต่ำตามเกณฑ์มาตรฐานประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลเลยทีเดียว ไม่ต้องหาคนค้ำไม่ต้องหาทรัพย์สินใดๆเนี่ยมาประกันเงินกู้ แล้วก็สมนาคุณให้วงเงินสูงมากถึง 10 เท่า ของรายได้ของคุณแต่ว่าไม่เกินคนละ 500,000 บาท ก็ถือว่าโอเชียวนะ ปกติเกณฑ์วงเงินเนี่ยที่จะอนุมัติได้ตามมาตรฐานเนี่ยมันไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ ถือว่าเจ้านี้เนี่ยเขา double click ให้คุณถึง 10 เท่า ฉีกกว่าจนสะเทือนวงการสินเชื่อเลย ใครจะกู้ได้เท่าไหร่นั้นเนี่ยเดี๋ยวแบงค์เนี่ยเขาจะแบ่งสรรปันส่วนอีกที กฎเกณฑ์ของเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไปจนซะจับทิศทางไม่ถูก บูโรก็ดูแต่ว่าดูประกอบอย่างอื่นด้วย น่าจะมีลุ้นอยู่หรอก แบงค์เข้ามาเองเลยนะ งั้นยินดีด้วยว่าคุณจะมีความสบายใจในเรื่องของการที่ไม่ถูกเอาเปรียบอย่างแน่นอน เขามีอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียม ซึ่งเป็นไปตามกฎเกณฑ์ความพอใจของแต่ละแบงค์เป็นผู้กำหนด เต็มที่เลยนะเขาก็จะคิดดอกเบี้ยแบบว่า MRR นะเริ่มต้นนะอย่างปีนี้อยู่ที่ 4.30 ถ้าคุณกู้ได้สูงสุดที่ 500,000 บาทของเขาเต็ม limit เลยนะ แล้วคุณผ่อนได้สูงสุดเต็ม limit อยู่ที่ 7 ปีเนี่ย คุณจะต้องส่งเดือนละ 7,100 บาท ส่งแพง ส่งนาน ดอกเบี้ยบานตะไทเหมือนคุณทำงานแล้วคุณก็เอาเงินที่คุณทำงานได้นั่นแหละ มาละลายเป็นดอกเบี้ยให้กับหนี้สิน ฉะนั้นกู้มาแต่พอใช้ แล้วก็เลือกส่งให้มันหมดเร็วๆ ถ้าเกิดส่งนานดอกเบี้ยมันก็บาน ส่งไวดอกเบี้ยมันก็น้อยแล้วมันก็หมดไวด้วย ลืมบอกไปเลยว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารออมสิน ธนาคารสีชมพูน่ารักน่ารัก ตัวนี้ limit นะให้คุณส่งยาวนานถึง 7 ปี คนที่จะกู้ได้ก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป แต่ว่าไม่เกิน 65 ปี ซึ่งรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาการกู้แล้ว ห้ามเกิน 65 ปีนี้นะ คือมันเหมาะกับทุกอาชีพเลย แต่ว่าเขาจะจำกัดนะ ให้ชำระได้เนี่ยระหว่าง 5-7 ปี ถ้าคุณมีรายได้ประจำนะ เขาให้ส่งได้สูงสุดที่ 7 ปี แต่ถ้าคุณมีอาชีพอิสระ สูงสุดให้ 5 ปีนะ แล้วถ้าอาชีพอิสระคุณมีคนค้ำมาด้วย เดี๋ยวเขาจะยืดให้ไปจนถึง 7 ปี กู้ง่ายไม่ง่ายยังไงเนี่ยลองดูได้ไปที่สาขาได้เลย หรือจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมศึกษาข้อมูลซะก่อนเนี่ย ได้นะ เข้าไปที่แอป MyMo แล้วก็เลือกสินเชื่อส่วนบุคคล มีอะไรให้อ่านอีกเยอะเลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ